สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่บทที่ 4 ค่ะ นั่นคือถ้าหากเกิดพฤติกรรมแย่ๆ จะทำอย่างไรค่ะ ในบทที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ ก็เป็นบทในเรื่องของการที่เราเข้าใจ ช่วยในเรื่องการสนับสนุนเรื่องจิตใจ และช่วยแก้ปัญหาค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าบทที่ 4 เนี่ยเป็นบทว่าเผื่อเอาไว้ค่ะ เผื่อคุณครูนะคะจะต้องเจอกับเด็กๆ ที่มีพฤติกรรมแย่ๆ พฤติกรรมก้าวร้าว เราจะมีวิธีการดูแล หรือการปรับพฤติกรรมเด็กๆ อย่างไรค่ะ โดยเทคนิคนะคะในเรื่องของการปรับพฤติกรรมมี 3 คำง่ายๆ ให้จำค่ะ นั่นก็คือ หยุดก่อนเกิด สร้างพฤติกรรมใหม่ และชมให้ถาวรค่ะ เรามาดูกันทีละตัวเลยนะคะ ในตัวแรกค่ะ นั่นคือตัวหยุดก่อนเกิดค่ะ เวลาที่เราเห็นเด็กจะทำพฤติกรรมก้าวร้าว เช่น เด็กคนนึงค่ะ ไม่พอใจโมโหก็ตบโต๊ะ หรือเด็กบางคนค่ะ เพื่อนไม่เอาเข้ากลุ่มก็ทำลายข้าวของสิ่งสำคัญของเราค่ะ คือเราต้องหยุดก่อนจะเกิดพฤติกรรม อย่างเช่น เด็กกำลังจะมือตบโต๊ะ เราจะหยุดพฤติกรรมเขาผ่านคำพูดและสีหน้าค่ะ นั่นก็คือ หยุดค่ะ ไม่ทำคำว่าหยุดค่ะ ไม่ทำคือสิ่งที่แสดงออกมาผ่านคำพูด และการใช้มือชี้คือการแสดงผ่านท่าทางค่ะ ดังนั้นคำที่เราต้องใช้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคำกลางๆ หรือเป็นเสียงเข้มๆ อย่างที่เมื่อกี้นิดทำค่ะ นั่นก็คือหยุดค่ะ ไม่ทำหลังจากที่เราหยุดพฤติกรรมเด็กๆ ไปแล้วนะคะ สิ่งถัดมาค่ะ คือการสร้างพฤติกรรมใหม่ หลายๆ ครั้งนะคะ เราจะลืมการสร้างพฤติกรรมใหม่ค่ะ คือการที่คุณครูนะคะ ชวนเขาพูดคุยหรือบอกค่ะว่า พฤติกรรมที่เหมาะสมคืออะไร อย่างเช่นนะคะ เด็กที่โมโหแล้วจะตบโต๊ะ เราก็ควรบอกเขาว่า ถ้าหนูโกรธนะ หนูจะต้องปลดปล่อยอารมณ์ไหนมาปลดปล่อยกันสิ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เด็กที่ทำลายข้าวของพอเพื่อนไม่เอาเข้ากลุ่มค่ะ เราก็ต้องบอกเขาว่ามามามาเดี๋ยวคุณครูจะชวนไปพูดกับเขาขอเล่นด้วยหน่อยนะ สิ่งเนี้ยค่ะ คุณครูจะต้องแนะนำวิธีที่เหมาะสมว่าเขาควรจะทำอะไร ถัดมานะคะ หลังจากที่เด็กทำพฤติกรรมใหม่แล้วค่ะ สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยคือการชมให้ถาวรค่ะ โดยเรานะคะจะพยายามชมที่เขาทำพฤติกรรมใหม่ ๆ เช่น เก่งมากเลยค่ะ ที่หนูปลดปล่อยอารมณ์ หรือเก่งมากเลยค่ะ ที่หนูไปพูดคุยกับเพื่อนค่ะ ต้องบอกทุกคนเลยนะคะว่าการปรับพฤติกรรมเนี่ยไม่ใช่ยาวิเศษที่ทำครั้งเดียวแล้วจะหาย แต่ต้องทำซ้ำๆและบ่อยๆ โดยสิ่งที่เราจะสามารถเห็นได้นะคะว่าเด็กมีพฤติกรรมที่ดีมากขึ้น นั่นก็คือการที่เราหยุดพฤติกรรมเขาด้วยท่าทางของเราที่น้อยลงค่ะ นั่นหมายความว่าเขารู้ตัวเองดีขึ้นค่ะว่าสิ่งนี้ทำไม่ได้ วิธีที่2นะคะก็คือเขาเริ่มทำพฤติกรรมที่เหมาะสมได้ด้วยตัวเองค่ะ ดังนั้นนะคะในบทนี้ค่ะนิกก็อยากจะฝากคุณครูทุกคนไว้นะคะว่า การปรับพฤติกรรมที่จะได้ผลต้องทำด้วยกันอยู่ 3 อย่าง นั่นก็คือหยุดก่อนเกิด สร้างพฤติกรรมใหม่ และชมให้ถาวรค่ะ และในการปรับพฤติกรรมนะคะ มันไม่ใช่ยาวิเศษที่ทำครั้งเดียวแล้วหาย แต่ต้องอาศัยการทำซ้ำๆและบ่อยๆ ค่ะ นิกก็อยากจะขอสรุปสั้นๆนะคะว่า เริ่มต้นตั้งแต่การเข้าใจค่ะว่า เด็กๆที่ยากจนกับเด็กที่ยากจนพิเศษนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ถัดมานะคะ เราก็ช่วยพวกเขาค่ะ หาปัญหาและดูแลจิตใจให้กับพวกเขา ต่อมานะคะ เราก็จะช่วยเขาจัดการปัญหาโดยการเป็นผู้ช่วยเหลือที่ดีค่ะ และบทสุดท้ายนะคะ เป็นบทเผื่อไว้ก่อนค่ะ ถ้าหากคุณครูนะคะ เจอเด็กที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว จะมีวิธีการรับมือกับเด็กๆอย่างไรนะคะ นิดก็เชื่อค่ะว่าหลักสูตรนี้นะคะ เมื่อคุณครูได้เรียนไปค่ะ จะทำให้คุณครูเนี่ยสามารถเข้าใจเด็กๆ ได้ดีมากขึ้น และช่วยเหลือเด็กๆ ได้ดีมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ